ชึ่งชึ่ง นี่ด้วยนะคะ นี่ ลูกใหญ่ดีนะคะ แดงไหมอ่ะ โอเค ให้ป้าปาเลย สวัสดีค่ะ ก้อยจากก้อยการ์เด้นนะคะ คลิปนี้จะชวนไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ สตรอเบอรี่สดๆ ปลูกเองปลอดสารนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สตรอเบอรี่ที่ก้อยปลูกเองนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ปลอดสารค่ะ จะเริ่มออกในช่วงของเดือน 5 นะคะ ยาวๆถึงประมาณเดือน 6 ค่ะ แต่จะเริ่มออกน้อยลงเรื่อยๆในช่วงของอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะให้2พ่อลูกไปช่วยเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวให้พ่อลูกมาเก็บสตรอเบอรี่ต่อนะ คะ
Strawberry?
เนี่ยก้อยเอา
Or
เน็ตขึ้น แล้ว
you want to hold this one? Which one? Are you sure you can do it?
ใช้มือก็ได้นะพี่โจ
Hold this one. You drop it.
โอเคโอเคนี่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 
Try it.
โอเค ให้ป้าปา
Put in here.
พี่โจเหยียบที่เท้าพี่โจมี2ลูก ลองเหยียบ เห็นแล้วไหม
เยี่ยมไหม
ยังไม่เหยียบเกือบเหยียบเมื่อกี้
อ๋อที่นะ แบบนี้นะ
2ลูกเลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ทำไหมเก็บดีกว่าไหม
เก็บได้ไหม
อันนี้
เพราะว่าอันตรายนะ
ใช่
อาจจะว่าเราจะ
อันนี้ไหม
เหยียบนะ
อันนี้ไม่ อันนี้
อันนี้
ใช่ อย่างนี้
固くやってお
เอาไปให้ดูสิ
とは。
ให้ป้าปาดูสิ มันเป็นแฝดนี่กับแฝดนี่ ให้ดูนี่ลูกแฝดนี่ อ่ะ เก็บลูกแฝดด้วย อันนี้แฝด3ป่ะเนี่ย
อือ
อ่ะ ดึง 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 เอาให้ป้าปาดู แฝด3
Okay. I show you how to put it in. Genki, don't drop it from here.
ห้ามโยนแรง วางเบาๆ
Put it like this. Yes. And put it in. Don't drop.
โอเค มาที่นี่เก็บตรงนี้
Go.
มาตรงนี้ ลูก อันไหนสีแดงหนูเก็บเลย หนูดูชื่อป้าปาเก็บ
อันนี้
ไหนดูสิ แดงไหมอ่ะ โอเค ให้ป้าปาเลย
Don't drop, put it in.
เปิดดูสิเห็นไหมเก็บไหม เห็นก็เก็บ ให้ป้าปา
Put it here.
นี่อันนี้สองลูกนี่ เห็นไหม เก็บสองลูกเลยลูก อีกลูกหนึ่ง เก็บแล้วก็บิดขึ้นข้างบนดิลูกจะ ได้
Put it inside. Don't drop. Don't drop. Slowly. Okay.
มีเปล่า
Pick it up.
ไหน
Pick it.
อ๋อโซ่โซ่โซ่ใช่ใช่ โอเค
Put your hand in here. Put your hand. Do it like this. Can't reach, huh? Okay, that's okay. That's okay.
โอเคค่ะมันไม่ถึงอ่ะ
Scarecrow.
อ่ะเก็บ
Yes.
เก็บยัง
Put it here. You have to reach. Okay, okay, hold it, hold it, hold it. Are you ready? Okay, put it in your bag.
Papa, they have soil here. They can make scarecrow.
No, we don't make a scarecrow out of soil.
เจ้าคะข้างในนู่นหนึ่งลูก
Correct?
สองพ่อลูกก็มาช่วยเก็บบ้างบางส่วนนะคะ ยังมีอีกหลายลูกเลยที่พี่โจและน้องเกงกิไม่ได้เก็บนะ เพราะว่าพี่โจเขาสายตาไม่ค่อยดีค่ะ ก็จะมองไม่ชัดเจนเท่าไหร่ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวที่เหลือก็จะเก็บเองค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะพาน้องเกงกิออกไปเที่ยวที่อื่นนะคะ ส่วนในสวนเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของมาม่าเป็นคนเก็บต่อค่ะ อากาศมันร้อนนะคะ มันร้อนขึ้นก็เลยทำให้สตรอเบอรี่สุกเร็วขึ้น เดี๋ยวก้อยจะต้องเก็บออกไปเลยนะคะ อันที่ค่อนข้างจะเป็นสีแดงเนาะ ติดชมพูนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานก็เอาไปวางไว้ข้างนอกตู้เย็นก็สักประมาณ1วันก็กินได้ก็รสชาติหวานนะคะ เดี๋ยวก้อยจะเก็บใส่ถุงนี่ ให้เพื่อนๆดูสตรอเบอรี่ ดกมาก นี่ค่อยเก็บทุกวันเลยนะคะ ยังมีให้กินตลอดเลยอะสตรอเบอรี่สีขาว white strawberry นะคะเนี่ยค่ะ เก็บจนเหลือแค่นี้ละ นี่อันนี้ก็เก็บได้แล้ว แต่ว่ารออีกหน่อยดีกว่า เนาะนี่ค่ะ สตรอเบอรี่ ชุบนี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะร้อน อากาศมันร้อนมันทำให้สตรอเบอรี่เน่าเห็นไหมคะ เนี่ยอากาศมันร้อนมันทำให้สตรอเบอรี่เน่า เก็บไปไม่เป็นไร กินได้กินได้ ก็ต้องรีบเก็บนะคะ อันไหนที่แบบว่าแดงแล้วอะ ชมพูนิดนึงก็โอเคนะแบบนี้ค่ะ ก็มีออกมาอีกแล้วนะคะ ชุดนี้ นี่ดอกชุดใหม่ อันนี้สตรอเบอรี่สีขาว white strawberry นะคะ ยังไม่สุกเนาะ อันนี้ white strawberry นะคะเนี่ย ลูกใหญ่ นี่ค่ะอันนี้เก็บได้แล้ว เนี่ย ได้แล้ว ไอ้สตรอเบอรี่พันธุ์ใหญ่เนี่ยข้อเสียของมันคือใบมันใหญ่มากนะคะแล้วมันก็ คือเราจะมองไม่เห็นลูกข้างในอะค่ะเราก็ต้องแหวกดู ไม่เหมือนสตรอเบอรี่ลูกเล็กที่ใบมันค่อนข้างจะสั้นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราแหวกมาเราเจออย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วมันสุกแล้วนะคะแต่ว่า มันต้องหาดูค่ะเพื่อน อันนี้ยังไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ไว้ก่อน ยังสีส้มอยู่อันแดงๆแบบนี้โอเคนี่ค่ะ อันนี้ white strawberry นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมมันไม่ค่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยออกมันจะออกขาวๆแล้วพอสุกแล้วมันจะเป็นแบบว่าอมชมพูนิดเดียวเองอะต้องมาส่องดูทุกวัน เนี่ยเก็บได้ละ หนึ่ง ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่เล็กไม่ใหญ่ จริงมีใหญ่กว่านี้ดอกแรกอะค่ะใหญ่มาก นี่ มีเพื่อนๆถามมาว่าวิธีการเก็บยังไงนะคะก็ ใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือว่าใช้มือเด็ดนะคะเนี่ยก็เด็ดแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามือจิกตรงเนี้ยแล้วก็เด็ดอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เองนะสตรอเบอรี่ก็หลุดแล้ว นี่ อันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะเนี่ย ลูกหนึ่งเก็บได้ลูกหนึ่งลูกนี้ เนี่ยพอลูกปลายแถวมันก็จะเป็นสี เนี่ยมันจะพอลูกปลายๆแล้วค่ะเนี่ยมันก็จะลูกเล็กลงนะคะเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆส่วนลูกตรงที่อยู่บนบริเวณช่อดอกก้านดอกอันแรกอะค่ะตรงโคนๆเนี่ยเขาจะลูกใหญ่ๆมากประมาณนี้แล้วมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆตามอายุของมันนะคะ ตอนแรกก็จะใหญ่เบิ่มๆเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ก้อยเคยลงในเฟซในอะไรเงี้ย อันนี้สตรอเบอรี่อันนี้ไม่ได้รับการผสมนะดูสิผสมเกสรได้ ก้อยไม่ได้มาดูนะมันผสมเองมันนะคะแมลงมัน ไม่ถึงนะ มันก็เลยได้แค่นี้ เริ่มอากาศร้อนเริ่มมียุงแล้วนะคะเนี่ย ก้อยโดนยุงกัด <laughs> โอเคที่นู่นนะคะนู่นอ่ะอันนู้นเก็บได้ละนู่น ใหญ่ แป๊บเดียวก็ใหญ่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ลูกใหญ่ ลูกนี้ โอเคเนี่ยค่ะจับแบบนี้นะคะเนี่ย จับแบบนี้แล้วก็เด็ดตรงโคนอย่างเงี้ยเนี่ยได้แล้วค่ะ ลูกนี้ก็ได้แล้วนะ อันไหนที่ออกแบบส้มๆแดงๆหน่อยก็จะเก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันร้อนมันสุกแล้วมันก็เน่า เน่าด้วยเน่าง่ายสตรอเบอรี่มันช้ำง่ายเพื่อนๆช้ำง่าย สุกง่ายสุกเร็วนะถ้าอากาศมันร้อนอะ ยุงก็เยอะเยอะนะคะเดี๋ยว ลูกเล็กตรงปลายเถาอย่างเงี้ยอร่อยนะคะหวาน อย่างเงี้ยหวาน โอเค ไปต่อ อยู่นู่นเห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็อยู่นี่ เห็นไหมคะ นู่นอยู่นู่น มัน ของก้อยนี่มันเริ่มจะวายแล้วนะคะ เริ่มหมดหน้ามันละมันก็จะเขาเรียกอะไร สุกไม่เยอะมาก มันก็ค่อยๆสุกแบบนี้ค่ะ ลูกแดงๆก็เก็บไป อย่างเงี้ยเอาไว้ก่อนวันหนึ่งก็โอเคอันนี้เก็บเลยก็ได้ เต็มมือเลย <laughs> ชึบ โอเค เนี่ยค่ะ มีลูกเน่าลูกนึงนะร้อนเน่า ประมาณนี้เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ต่อ ดงนี้เยอะเลย ลูกเล็กๆนี่หวานนะคะเพื่อนไม่ใช่ไม่หวานนะ หวานกว่าลูกใหญ่อีก ลูกใหญ่ว่าหวานแล้วลูกเล็กยังหวานกว่าอีก เนี่ยค่ะเห็นไหมร้อนมากเน่า เนี่ยเด็ดออกนะคะ ถ้าไม่เด็ดออกมันจะ ไปติดลูกอื่น กินสตรอเบอรี่สดๆชื่นใจ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่รอบที่2นะคะรอบที่2ก็ได้เยอะประมาณนี้ค่ะ เยอะมากเลยเนี่ยเต็มตะกร้าแล้วก็ รอบที่2ก็เก็บเป็น white strawberry มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ white strawberry จะเป็นสตรอเบอรี่สีขาว นี่ค่ะลูกนี้จะชัดหน่อย นี่ ตอนแรกก้อยก็ไม่รู้นะ คิดว่ามันยังไม่สุก แต่มาดูแล้วมันมีกลิ่นหอมอะค่ะ แล้วก็ สังเกตตรงบริเวณ เมล็ดของเขาจะเป็นสีชมพู ก้อยก็เลยลองดมดูแล้วก็กลิ่นหอมมากก็เลยเด็ดมานะคะ White Strawberry ญี่ปุ่นกำลังนิยมนะคะไอ้ White Strawberry เนี่ยแพงมากเลยนะคะ ราคาต้นพันธุ์แล้วก็สตรอเบอรี่สดเนี่ยคือ ก็ยังเป็นสตรอเบอรี่ที่นิยมนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่หลากหลายสายพันธุ์จะมีพันธุ์เล็ก พันธุ์ลูกกลางแบบนี้ แล้วก็พันธุ์ลูกใหญ่จัมโบ้แบบนี้ มีใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าก็กินไปแล้วนะ อันนี้เป็นจัมโบ้แบบนี้นี่แบบคล้ายๆแบบนี้ค่ะเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่กว่านี้อีกนะ อันนี้ระดับกลางแล้วค่ะ วันที่2ก็เลยเป็นแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้มามาก้อยพ่อโจแล้วก็น้องเก้งกิด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ประชาสัมพันธ์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบปลูกผักทุกท่านค่ะ นอกจากแฟนเพจแล้วตอนนี้ก้อยก็มีกลุ่มปลูกผักใน Facebook ด้วยค่ะ เป็นกลุ่มที่ทุกท่านสามารถเข้าร่วมพูดคุย แชร์รูปผักสวนครัว หาข้อมูลและคุยกับเพื่อนๆที่รักการปลูกเหมือนกันได้ด้วยนะคะ ก้อยจะแปะลิงก์ไว้ในกล่องข้อความในกล่องคอมเมนต์ เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเข้าร่วมไปพูดคุยด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ